นี่ค่ะ เสร็จแล้วรั้วนะคะ เดี๋ยวเททับหลัง เสร็จแล้วนะ ก่อเสร็จแล้วค่ะ อัปเดตนะ ก่อเสร็จแล้วจะเททับหลัง นี่คืออัปเดตรั้ววันนี้นะ อันนี้แกะออกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห สุดยอด เออ คือฝนที่ตกแฮงอะมื้อนี้ เมฆ
ครับ 2 เส้น
ประตูหลังบ้านกำลังจะติด บาด เขานอนหลับอยู่ว่าได้เสียงอีหยังแปดปัดปาด
แม่นบ่
เออ เจ้ามันนั่นใส่ประตูหม่องนี้
ฮะ
ข่อยนอนหลับอยู่ ข่อยก็ว่า เอ๊ะ เพิ่นตัดอีหยังวะ <laughs> ใส่กบ เตาแก๊ส ที่ติดเตาแก๊ส อัปเดต อัปเดต
มื้อนี้ละ
ใส่ว่าสิให้เค็ด ใส่ว่าสิให้เสร็จเที่ยง
ยังว่าจะเที่ยงได้เลย
เออ ใส่ว่าสิให้เสร็จเที่ยง 11 โมงล่ะ
แล้วแล้ว แล้วอยู่แล้วเที่ยง
โอ้โห เบื้อง
แล้วอยู่แล้วเที่ยง ยังไงก็ได้เที่ยงอยู่แล้วเจ้า
ค่ะ นี่ก็อัปเดตซิงค์นะคะ วันนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เดินน้ำ ฮะ
เดี๋ยวยังไม่แล้วล่ะ
ยาเจ้าแล้ว เจ้าแจ้งยอดค่าเนาะ
เดี๋ยวยังไม่แล้วล่ะ เดี๋ยวยังไม่แล้วล่ะ
อันนี้คือห้องครัวนะคะ ห้องครัว อันนี้กันเปื้อนก็เรียบร้อย ปื๊ด ผู้ใดว่าฝีมือ ฝีมือปูกระเบื้องสุดยอดเลย จะเอากบมาอีหลีบ่ อ่อมกบบ่ ฮะ
ฮะ อ่อมกบอยู่แล้ว
หาจะได้ไปเก็บบักบวบ
ถามผู้ปลูกบวบไปเด้อ
ใส่ อ๋อ กบตัวบักใหญ่ดีนะ บาด พอแต่ฮ้องปาดปาดปาด ข้อยก็เชื่อเจ้าได้นี่ ข้อยสิไปเก็บกบ สิไปเก็บบักบวบมาให้
นี่เด้อกบนี่
ว่ากบนี่สิอ่อมได้บ่นี่ กบนี่
บ่ได้แล้ว
โอ้ย
กินบ่ได้ มันแซะ มันหยาบ
เอ้ย กบนี่เลี้ยงมาจักพันปีแล้วนี่ เอาอ่อมกบ ข้อยก็เชื่อเจ้า
หลายปีอยู่เลย
เอ้ย ข้อยก็เชื่อเจ้าได้นี่ เออ สิอ่อมกบนะวันนี้เพิ่นนะ
อ่อมกบสู่กินเลย
เออ กบขนาดนี้สิกินหมดบ่นี่
โอ้ย มันต้องต้มแต่เช้าแล้วมันจะเปื่อย
เช้าก็บ่เปื่อยแล้ว มุมด้านนอก มาแล้ว อันนี้คือมุมทางนี้ มุมข้างนี้นะคะ ก็รั้ว ทำประตูรั้วข้างหลัง อันนี้ก็เท ก่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เทเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะเททับหลัง เททับหลัง เททับหลัง แล้วก็จะเททับหลังแล้วลวดหนามใส่ข้างบน บอก มันเหลือบ่ล่ะไอ้ที่อันนั่นสิเฮ็ดมื้อ อันเหลือบ่ล่ะ อันอะหยัง
แค่นั้นครับ
เออ
จักคือหนึ่งเหลืออยู่กับที่เหลือหลายปานไหน
เออ สิพอบ่ล่ะ เอาหนึ่ง เฮ็ดเบิ่ง เราก็อัปเดตวันนี้ นี่นะคะ นี่คือมุมกว้างๆของบ้านสวนนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อติดตามนะคะ อันนี้มุมกว้างๆนะคะ ข้างในก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ข้างนอกก็โอเค